รถถัง T200 คือรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาเพื่อตอบสนองต่อสภาพสนามรบยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสามารถที่หลากหลายทั้งการโจมตี การป้องกันและการสื่อสารรถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง มีระบบป้องกันขั้นสูง และสามารถปฏิบัติการในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาพื้นที่ราบหรือทะเลทรายรถถัง T200 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบพลังสูงซึ่งสามารถให้กำลังในการเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยาง ระบบช่วงล่างแบบปรับระดับอัตโนมัติช่วยให้รถถังสามารถวิ่งผ่านพื้นผิวขรุขระหรือพื้นที่ยากลำบากได้อย่างเสถียรและปลอดภัย อีกทั้งยังสามารถลุยน้ำลึกโดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์พิเศษ ระบบปืนใหญ่หลักของ T200 คือปืนขนาด 125 มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายชนิด ทั้งกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและขีปนาวุธนำวิถีแบบติดตามเป้าหมาย ปืนกลร่วมและระบบยิงระเบิดควันช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดและพรางตัวจากระบบตรวจจับของศัตรู T200 ยังมาพร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่รวมการประมวลผลด้วย AI และระบบนำทางด้วย GPS ที่แม่นยำสามารถตรวจจับวิเคราะห์และล็อกเป้าหมายได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที พร้อมกล้องอินฟราเรดและกล้องตรวจจับความร้อนที่ช่วยให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืนโดยไม่ต้องพึ่งพาแสงธรรมชาติ ภายในรถถังมีระบบสื่อสารที่สามารถเข้ารหัสข้อมูลและเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการผ่านดาวเทียม ทำให้สามารถประสานงานกับหน่วยอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในพื้นที่ไร้สัญญาณ ระบบเกราะของ T200 ผลิตจากวัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์และโลหะผสมขั้นสูงที่มีคุณสมบัติในการดูดซับแรงระเบิดแอร์และกันกระสุนเจาะเกราะ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถตรวจจับและสกัดจรวดหรือขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามก่อนที่จะเข้าสู่รัศมีทำลายล้าง T200 ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ทันสมัยที่สุดในโลก และได้เข้าประจำการในกองทัพหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย ซึ่งได้เริ่มนำเข้ารถถังรุ่นนี้มาใช้เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ที่มีสภาพภูมิประเทศซับซ้อน และมีความจำเป็นต้องใช้ยานเกราะที่มีความสามารถหลากหลาย T200 ได้รับการปรับแต่งให้เหมาะกับสภาพอากาศและภูมิประเทศในประเทศไทยโดยเฉพาะ มีระบบระบายความร้อนที่สามารถทำงานได้ดีในสภาพอากาศร้อนชื้น และระบบกรองฝุ่นละเอียดสำหรับพื้นที่ภาคเหนือที่มีฝุ่น PM สูง ภายในห้องโดยสารของรถถังมีการติดตั้งระบบปรับอากาศ ระบบกรองสารเคมีและอาวุธชีวภาพเพื่อให้พลประจำรถสามารถทำงานในสภาวะแวดล้อมที่เป็นอันตรายได้อย่างปลอดภัย พื้นที่ภายในได้รับการออกแบบอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้สามารถควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว โดยพลประจำรถประกอบด้วยผู้บังคับการ พลปืนและพลขับซึ่งได้รับการฝึกอบรมเฉพาะทางเกี่ยวกับระบบของ T200 โดยตรงเพื่อให้สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ปัจจุบันกองทัพไทยได้จัดตั้งหน่วยฝึกเฉพาะสำหรับรถถัง T200 ซึ่งเน้นการฝึกซ้อมในสถานการณ์จริง และการประสานงานร่วมกับหน่วยรบพิเศษ และอากาศยานไร้คนขับ นอกจากนี้ยังมีแผนระยะยาวในการปรับปรุงซอฟต์แวร์ควบคุมให้สามารถทำงานร่วมกับระบบ AI เชิงลึกและเชื่อมต่อกับเครือข่ายข้อมูลยุทธศาสตร์ทั่วประเทศเพื่อให้สามารถประเมินสถานการณ์และตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ รถถัง T200 จึงถือเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาขีดความสามารถทางทหารของประเทศไทยในยุคดิจิทัล และเป็นอีกก้าวสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคงและอธิปไตยของชาติให้ยืนหยัดท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ หากต้องการฉบับขยายหรือปรับสำหรับการพากย์วิดีโอแบบไดนามิกเพิ่มเติม แจ้งได้เลยครับ